คือ
มีแม่เมื่อพร้อม
มีแม่ไม่พร้อม
อ่า
คือเรื่องของเรื่องวันนี้แหละจากรายการโหนกระแสทั้งหมดทั้งมวลเมื่อแม่แตงโมเนี่ยมาออกรายการเราขอสรุปอย่างนี้แล้วกันก่อนที่จะไป
มาเลย
thairath นิวโชว์ก่อนจะไปแล้วอะไรทั้งหลาย คือ อ่านแล้วก็แบบว่าเนาะ
อืม
คุณแม่เนี่ยให้อภัย คนที่ออกมา action เกี่ยวกับเรื่องแตงโมตลอดคือแม่ฮิปโปกับแม่แอนนาบางทีนางก็ไปออกรายการทีวีเยอะอ่ะก็ต้องยอมรับเพราะก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์อะเนาะ
ค่ะ
แม่เนี่ยเขาให้อภัยฮิปโปกับแอนนาแค่ 50% เพราะอะไรแม่ไม่ไว้ใจและไม่เข้าใจว่าเขาพูดเรื่องจัดงานศพในฐานะอะไร
อ่า
ควรต้องปรึกษาแม่ก่อนและควรเงียบถ้าไม่อยากมีปัญหากับแม่จากนั้นฮิปโปกับแอนนารู้สึกคุณโทรในรายการใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่พี่หนุ่มโทรไป
นางถอนตัว
ไม่เพราะว่าทางคุณฮิปโปคุณแอนนาเขาบอกว่าเขามีการโทรศัพท์ไปปรึกษาคุณแม่คือหารือใช้คำว่าหารือแล้วกันเนาะ
คือตั้ง
ไม่คือเรื่องของเรื่องมันอย่างนี้คือทางฝั่งของฮิปโปกับทางฝั่งของ แอนนาเนี่ย
คุณแอนนา
แกมองว่าโบสถ์มหาไทยเนี่ย
เล็กไป
โบสถ์มหาไทยเนี่ยใหญ่กว่า
ค่ะ
ส่วนที่ตอนแรกเนี่ยคุณแม่จัดเตรียมไว้เนี่ยมันน่าจะเล็กกว่าเพราะว่าคนเนี่ยรักแตงโมเยอะก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีคนเนี่ยไปร่วมงานเยอะ
คนต้องไปกันเยอะอยู่แล้ว
ก็เลยโทรมาปรึกษาคุณแม่เมื่อคืนนี้ว่าแม่หรือเราจะไปที่นี่ดีไหม
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่เนี่ยก็เหมือนแบบไม่พอใจว่าเฮ้ยไม่ได้สิเพราะว่าคุยกับทางท่านบัตรหลวงธงชัยไว้แล้ว หรือคุณพ่อขอเรียกคุณพ่อธงชัยก็แล้วกัน
ก็คือบาทหลวงอะ
นะฮะ น่าจะมาผมก็ไม่
ใช่ไหมเราก็ไม่
เสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่า หลังจากนั้นคุณแม่ก็บอกว่าทั้งสองท่านเนี่ยมีการเอาเรื่องนี้ออกไปพูดกับข้างนอกให้คนได้รับรู้คุณแม่ไม่ค่อยสบายใจและไม่พอใจ อันนี้เป็นประเด็นที่คุณแม่เนี่ยไม่พอใจฮิปโปกับทางแอนนา
อืม
ก็เลยเป็นแต่ว่าหลังจากได้มีการต่อสายมาคุยกันทั้งสองท่านก็ขอโทษคุณแม่บอกคุณแม่ ถ้าทั้งสองคนที่ทำอะไรคุณแม่รู้สึกไม่ดีหรือรู้สึกแย่ขอกราบขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือทั้งสองคนไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยแค่รู้สึกว่าคนรักแตงโมเยอะแล้วก็น่าจะมีคนที่แบบไปร่วมงานเยอะน่าจะมีสถานที่ใหญ่กว่าหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ค่ะ มันก็คือการถามไถ่อะถูกไหมก็คือมันคุยกันมาก่อนแล้ว
แต่ถ้าตัวเองรู้มาตลอดคือตั้งแต่แบบแตงโมเสียจนวันเจอร่างแตงโมอ่ะก้องปิยะเขาบอกโอเคเดี๋ยวเขาจะเอาบริษัทเขาไม่ได้ทำอะไรไม่มีงานอีเวนต์เดี๋ยวเขาจะไปจัดงานให้
ไม่คนที่ทำคือเป็นเอสุภชัย
เป็นพี่แม่พี่ก้องเป็นคนดูคิดแต่เอออกเงิน
เอกับคุณอ้ำ
เอเนี่ยเป็นคนทำแล้วก็คุณอ้ำนะ
กับอ้ำ เอกับอ้ำออกเงิน
แล้วก็ ที่โบสถ์เขาจัดเตรียมไว้อย่างดีแล้ว เสร็จแล้วปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นประเด็นมันก็ไม่ได้จบแค่ตรงนี้มันไปประเด็นเรื่องของ การให้อภัย กับทางคุณปอ
ค่ะ
ใช่คุณแม่ให้อภัยปอกับโรเบิร์ต 100% งงแล้วหนึ่งนะครับ
ในขณะที่คุณฮิปโปให้อภัย 50%
มองว่า 50พอแอนนาฮิปโป50พออันนี้แหละให้อภัยปอกับโรเบิร์ตเนี่ย 100% มองว่าเขามีเจตนาที่จะขอโทษตั้งแต่แรกมีความสม่ำเสมอนะฮะเป็นผู้ชายที่สุภาพอ่อนน้อมแม่ดูที่เจตนาเพราะเขาติดต่อแม่สม่ำเสมอแม่ร้องไห้เขาก็ร้องไห้กับแม่ปอเป็นคนสุภาพที่สุดเท่าที่แม่เคยเจอผู้ชายมาแต่ไม่ให้อภัยกติกเลย
อุ๊ย
เธออุ้ยทำไมเพราะเธอเป็นคนสัมภาษณ์มันคือคำว่าปลอม
อ๋อเหรอ มันเผลอ
มันปลอม
มันเผลอ
นะฮะ
มันเผลอมันอยู่ในอารมณ์พอฟังคุณแล้วผมตื่นเต้น
ซึ่ง
โอ้ย
ผมฟังคุณแล้วผมตื่นเต้นผมก็ตกใจ
เขาบอกว่าไม่จริงใจหรือไม่สำนึกผิดโต้เถียงนางตลอดเวลาอันนี้คุณในแม่เขาบอกอย่างนั้น
เออเออ เออ เออเออ
เอาละอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของนางถูกต้องไหมนางจะให้อภัยใครอันนั้นก็คือเรื่องของนางแต่ก็ปรากฏว่าที่แบบว่าเฮ้ย สิ่งที่คนพูดถึงกันเยอะคือเรื่องเงิน เรื่องเงินปุ๊บแม่เผยว่าทางปอเนี่ยยินดีเยียวยาคุณแม่ทุกอย่างทางแตงโมยังอยู่เล่นละครเรื่องหนึ่งรายได้ก่อนเรื่องละล้านอ่ะ800,000ถึงล้านหนึ่งถูกต้องไหมฮะเพราะว่าละครช่องวันของนางก็ยังถ่ายไม่เสร็จ เพราะละครเรื่องสุดท้ายที่ถ่ายไม่จบต้องบอกเลยต้องเป็นเครดิตช่องวัน
ค่ะ
ซึ่งแม้กระทั่งพี่ป้อนเองบอกเฮ้ยไอโมมันสวยเรื่องนี้ พี่ป้อนบอกสวยเลยเนื่องจากบอกว่าและไอโมบทเด่นด้วยเรื่องเนี้ยบทเด่นจริงๆแล้วก็ทุกครั้งที่โมมากองถ่ายโมมีความสุขมาก แล้วตอนเนี้ยแต่คนก็คงจะต้องเข้าใจมันจะต้องเปลี่ยนตัวกระทันหันเหมือนกันเนาะเพราะว่าโมเสียชีวิตเนี่ย เขาบอกว่าเรื่องนึงเนี่ยโมได้สัก800,000ถึงล้านหนึ่งถ้าแตงโมยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนางก็คำนวณ ไปก็แว่วๆว่า30 ล้าน ถ้าแตงโมอยู่ยังมีรายได้มากกว่านี้อีก
แตงโมไม่ใช่แตงแมง
แตงโม
แตงโม
ยังอยู่เนี่ย
คุณนี่มาแตงแมงนะ
ยังมีรายได้มากกว่านี้อีก
ต้องแตงโมนะคุณจะไปแตงแมง
อ้าวหนุ่มอธิบาย
โอ้โห
ฉันอ่านปุ๊บเธอก็อธิบายเพราะเดี๋ยวฉันไม่อีหนุ่มต้องพูดมึงไม่ต้องเจ็บ
คุณเอาเถอะ เจ็บคอ เจ็บคอ
ดัดจริตที่รายการอื่นไปอ่านเพราะเดี๋ยวฉันจะจำคำพูดเธอไปพูดในแฉต่อ
ทั้งหมดทั้งปวงคือพี่ต้องพูดเพราะจะเอาไปอ่านต่อเร็ว
เร็วๆ พูด ยังไง
เรื่องอะไรเรื่องอะไรอ่ะ
เนี่ยเอานางจะเอา30
เรื่องนี้
ล้าน
ที่แม่
ไม่ใช่
เธอ
พูดอะคำเนี้ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้องเดี๋ยวนะ
อันนี้งงยิ่งกว่างง
ไม่ใช่คืออย่างนี้เดี๋ยวจะเข้าใจกันไปคือประเด็นก็คือผมมาถามว่าณตอนนี้คือทางคุณแม่เองเนี่ยได้การรับการเยียวยาใช่ไหมหรือที่คุณแม่เนี่ยมาที่มาที่ไปมันคือว่าแม่เองเนี่ยเขาบอกว่าคุณปอเนี่ย
ให้เงิน
เป็นเหมือนกับเป็นสุภาพบุรุษ
อืม
แล้วก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่ มีความจริงใจแล้วก็โทรหาตลอดเวลาพยายามที่จะแบบเหมือนกับแสดงความจริงใจว่าอยากจะขอโทษจริงๆอะไรแบบเนี้ย
อ้อมโลกเหมือนกันเนาะเข้าเลยได้เงินหรือเปล่า
ประมาณฮะ
เข้าไปสิว่าแม่ได้เงินหรือ
คนเนี้ยอยากรู้
เดี๋ยวที่ใจเย็นๆ
เปล่า เออ
คุณไปพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้
เขาอยากเกริ่นก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวคุณผู้ชม
อ้อมอ่ะ
คุณจะพูด
งงไง
อ๋อเหรอ
เกริ่นหน่อยเกริ่นก่อน
คือพอหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่ามันก็เลยถึงมีเรื่องนี้ขึ้นมาคือมีการพูดถามไถ่กัน
อืม
ว่าแล้วแม่เองเนี่ยจะยังไงคือจะแบบมีการ ค่าเยียวยาเนี่ยแม่มองตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแกก็พูดประมาณแบบว่าคือแกก็พูดขึ้นมาเองอะว่าคือ จริงๆแล้วเนี่ยแกคงจะเอาตัวเลขของ รายได้ของแตงโมเนี่ยมาคิดอย่างเช่นค่าละครสมมติ700,000หรือ1 ล้านอะไรอย่างเงี้ย ก็มาคูณ30เข้าไป มันก็จะกลมๆก็ประมาณ30 ล้าน
ก็ประมาณสัก 30 เรื่อง
ประมาณนี้ที่แกจะเรียกแต่ว่าถามว่าจะเรียกทุกคนไหม แกก็บอกว่า ก็เขาแกบอกว่าแล้วกติกมีเงินให้ไหมล่ะ
กติกไม่มีเงินให้อยู่แล้วเธอ
หรือว่าแซนมีให้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยก็มีคือก็แล้วอีกอย่างเขาก็ไม่ใช่ผู้ต้องหาด้วย
อืม
คือก็จะมีแค่สองคน
ก็แสดงว่าปอก็
ปอกับคุณโรเบิร์ต
โรเบิร์ตทำไมเวลาพี่หนุ่มพูดมันดู soft แต่เวลาเราดูที่คุณแม่พูดวันนี้มันไม่ soft แบบนั้นนะ
ก็ผมก็พยายามพูดให้มัน soft ไงเพราะผมก็แบบไม่อยากจะ มาพูดให้มันดูแบบตื่นเต้นเหมือนมดดำไง
ว้าย
หนุ่มหนุ่มหนุ่ม บางทีไม่ต้องอ้อมเยอะ
เออ
นึกออกไหมแอนเดนเนี่ยไอ้ตรงนั้นละโอเคหนุ่มพูดที่ soft แล้วเนาะ
อืม
อีกหนึ่งเรื่องประกันน่ะ
อืม
ซึ่งคุณนายธัญญาน่ะอ่ะเรียนคุยสนิทกับคุณนายธัญญา คุณนายย่าบอกว่าฉันเห็นอ่ะคุณนายย่าก็มาคุยกับเธอไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ก็คุยกับเธอ
ก็คุณก็เมื่อกี้คุณก็บอกแล้วคุณก็เล่าไปสิคุณ
ไอ้หนุ่มกูก็ต้องพูดว่าเธอเป็นคนคุยกับคุณนายย่าก่อนฉันกับคุณนายย่าคุยกันเรื่อยเปื่อยอยู่แล้วนึกออกปะ
ถาม อะไรวะ ผมก็เจ็บคอ
คือผู้รับผลประโยชน์เนี่ยคุณแตงโมเขาชัดเจนเขาระบุอยู่แล้วเป็นลูกของคุณกระติกถูกต้องไหม
เออ นางเป็นคนเซ็นเอง
ทีนี้เนี่ยในกรณีนี้เวลาที่เราดูคุณแม่สัมภาษณ์เนี่ยคุณแม่ก็เข้าใจว่าจริงๆแล้วมันเหมือนเป็นมรดกจริงๆต้องมาตกที่คุณแม่สิต้องเป็นผู้สืบสายเลือดถูกไหมที่วันนี้พี่หนุ่มสัมภาษณ์แต่
อืม
ไม่ได้
ในขณะที่พี่หนุ่มกำลังอธิบายว่าอันนี้มันเป็นการให้ จากการที่ผู้รับผลประโยชน์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องสืบสายเลือดก็คือเป็นคนที่คุณแตงโมระบุลงไปเลย
ใช่ไม่ใช่เป็นมรดกมัน คือเอางี้เอาง่ายๆเอาชาวบ้านแบบฟังกันแบบเคลียร์เลยนะคือไม่ต้องเป็นปัญหากฎหมายคือไอ้เจ้า
อืม
ไอ้ตัวอะไรกรมธรรม์ฉบับเนี้ยเป็นกรมธรรม์อุบัติเหตุฉบับเนี้ย
กรมธรรม์
อืม
คือมันไม่ใช่มรดก
ใช
ค่ะ
่
เท่านั้นเองมันไม่ใช่มรดกมันก็ไม่ได้มีผลทางด้านคดีที่บอกว่าคุณจะต้องไปอายัดเอาไว้ได้เพราะว่าเป็นผู้จัดการมรดกอันนั้นไม่เกี่ยวกัน
แต่แม่จะเอาไงเธอ
คือแม่เขามองแค่นั้นไงว่าหนึ่งเขามองว่าหนึ่งเนี่ยแตงโมเนี่ยไม่ได้มีการจดรับทางฝั่งของอีเตอร์เนี่ยเป็นลูกบุญธรรม
เป็นลูกบุญธรรม
ก็น่าจะไปตกกลับมาอยู่ที่แม่ซึ่งจริงแล้วข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ ซึ่งเรื่องนี้แม่แกก็ไม่เข้าใจผมก็เลยต้องเชิญทนายสงกรานต์อธิบายให้ฟังอีกทีนึง
แต่แม่บอกยังไงก็
พอดีแกอยู่พอดีเลยตรงนั้น
แต่แม่ก็บอกหารครึ่ง
อ่ะคือสุดท้ายแม่ก็บอกว่าไม่ได้คือต้องเอามาแล้วก็ต้องหารครึ่ง
เห็นไหมล่ะ
คือให้แม่500,000แล้วก็อีก500,000นะคือให้อีสเตอร์ก็ได้เพียงแต่ว่าแม่เป็นคนเก็บไว้ให้
จัดสรรปันส่วน
แล้วเดี๋ยวจะจัดสรรให้เองจะจ่ายให้เรื่อยๆอุ๊ย
แม่ แม่จะไปเอาของเขาได้ยังไงก็ไม่ได้ไงแม่
เอาจริงนะวันนี้
ไม่
หนูฟังทั้งหมดอ่ะหนูมีแต่คำว่าเงินอยู่ในหัวพี่ได้ยินแต่คำว่าเงินนึกออกป่ะ
แม่ จริง แม่ มันไม่ใช่มรดกตกทอดมันเป็นของขวัญในรายการ
อืม อืม อ๋อ
แม่
เอา
แม่เสียงสูงนะ
ใจเย็นๆใจเย็น
ฮะ
เราแม่เสียงสูงนะ
เอาอันนี้ฉันได้เพราะคุณไอ้ธัญญาสนิทกับฉันด่าก็รู้ว่ามันจะได้อันนี้คือคุณเป็นใครไปออกรายการดาราบอกแล้วก็ไม่มีดาราคนไหนเขาอยากจะใช้สิทธิ์นี้กันด้วยนะเพราะมันจะต้องเกิดอุบัติเหตุกับตาย
ไม่คือแม่เองไปร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกแล้วคือตามสิทธิ์แต่แม่ก็คงจะได้เป็นแล้วแหละผู้จัดการมรดก แต่ทีเนี้ยในมุมของสิทธิ์ของไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันสำเร็จไปแล้ว
ได้อยู่แล้ว
คือมันเป็นความตั้งใจและความต้องการของแตงโมไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาโอนให้ลูกบุญธรรมเขาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับกติกนะอันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของกติกพูดถึงเรื่องที่ว่าเขาอะให้ลูกบุญธรรมคนนี้ไปแล้ว มันสิทธิ์มันก็ขาดไปแล้วล่ะเพราะผู้รับผลประโยชน์ก็คือเด็กน้อยคนนี้
แล้วที่สำคัญเนี่ยคุณแม่ทำได้เพียงแค่อะไรรู้ไหมตอนนี้ถ้าสมมติเรื่องประกันน่ะเขาบอกคุณแม่เนี่ยทนายเขาบอกเลยว่าคุณแม่ทำได้เพียงแค่ให้บริษัทประกันเนี่ยชะลอการจ่ายเงินจนกว่า
ไม่
คดีจะกระจ่างจริงไหม
มันก็คงยังไม่ได้ชะลออะไรหรอกเพราะว่า มันทำงานแล้วคือเขาเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอุบัติเหตุแล้วแหละตอนนี้เดี๋ยวก็ลองดูกันต่อไปแต่สุดท้ายผมเชื่อว่ามันไม่มีพลิกหรอกเรื่องนี้คือสุดท้าย เรื่องนี้เป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำต้องใช้คำนี้นะเป็นอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำไอ้เงื่อนงำมันนี้มันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดู
ปรากฏเขาบอกว่าอ่ะก็มีการถามกันอีกว่าปกติคนพยายามเอาคลิปเก่าๆจากออกรายการก็คือส่วนใหญ่แตงโมจะพูดถึงพ่อถูกต้องไหมก็ตั้งแต่คลิปตั้งแต่ออกกับพี่ดูสัญญาที่ดีหมอชิดจนแบบว่าเปลี่ยนเป็นสัญญารายการทั้งหลายในทางช่อง7หรือแม้กระทั่งวันวานยังหวานอยู่หรืออะไรเราดูเนี่ยก็จะมีแต่พ่อพ่อพ่อก็มีคำถามหนึ่งว่า สนิทสนมกับแม่ขนาดไหน
เดี๋ยวนะก่อนที่เราพูดถึงเรื่องแตงโมเราขออนุญาตแม่หรือยัง
เอาทำไม
แม่บอกอยู่
แม่เขาบอกจะพูดเรื่องแตงโมต้องขออนุญาตเขาก่อนนะ
อ้าวตายฮะตอนนี้ฉันพูดคำ
จะเอาไปพูดอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกผมมานะตรงเนี้ยใครพูดเรื่องแตงโมต้องขออนุญาตเขาก่อนนะ
อ้าว
อันนี้เหรออันนี้พูดได้ไหม
อะไรนะ
คุณจี้ไม่มาแต่คุณจี้ส่งมาถาม
หมายคืออะไร
แองจี้
แพทนปภไลฟ์ใน TikTok บอกว่าคุณเมา
วันนี้พี่หนุ่มมีการถามอยู่เรื่องนี้
เริ่มแอบเข้าบ้านไปหยิบของ อ๋ออันนี้คือพี่ถามไปแล้ว
วันนี้ที่พี่หนุ่มถาม
เขาถามถึงว่าแตงโมเนี่ยเขาเปลี่ยนรหัสเข้าบ้าน
เรื่องรหัสเข้าบ้านใช่ไหม
เขาไม่อยากให้แม่เข้าบ้านจริงหรือเปล่า แม่บอกไม่จริงแล้วแม่เขาบอกรหัสด้วยนะแม่เข้าได้ตลอดแต่เป็นบ้านคุณพ่อไม่ใช่บ้านแตงโม
อืม
แม่ไม่เคยเข้าบ้านแตงโมเพราะไม่รู้จะเข้าไปทำไม นางว่าอย่างนั้นซึ่งเขาบอกว่าเอาละแม่สนิทกับแตงโมหรือเปล่า สรุปแล้ว ถามว่าแบบตรงๆเลยว่าแม่สนิทกับแตงโมหรือเปล่า แม่บอกว่าก็สนิทกันนะแม่คลอดน้องมา นิสัยแตงโมคล้ายๆแม่แต่จะได้ความแมนจากคุณพ่อ
ท้ายเนี่ยในมุมของตัวแม่เองเนี่ยคือมันก็เลยทำให้สังคมเนี่ย รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันก็ไม่ยุติธรรมกับแตงโมนะถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าผมก็มีโอกาสถามแม่ไปว่าหนึ่งเนี่ย คือแม่ไม่กลัวสังคมครหาเหรอถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าณวันนี้ตำรวจเองอ่ะยังไม่ได้แถลงนะสองเนี่ยผลทางด้านคดีเนี่ยตำรวจยังไม่ได้มีการสรุปผลออกมาเลยยังไม่รู้เลยแตงโมตายเพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไรยังไงเงี้ยแต่สุดท้ายวันนี้แม่คิดว่าการที่แบบแม่
ให้อภัย
ให้อภัยทางฝั่งของ
คุณโรเบิร์ตกับคุณปอ
ขออนุญาตเรียกเป็นผู้ต้องหาก็แล้วกัน
อืม
นะทั้งสองท่านไปอันเนี้ย คือแม่จะไม่กลัวสังคมเคลือบแคลงสงสัยเหรอว่าคนอาจจะมองว่าแม่เนี่ยมีเรื่องของแบบ
เงิน
การแบบเรื่องเงินเรื่องของอะไรเงี้ยแม่เขาบอกเขาไม่สนใจตรงนั้นอยู่แล้วเพราะเขารู้สึกว่า สังคมต้องไปจับตาที่กติก
เอา
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือถ้าที่ผมจำได้เขาตอบประมาณแบบนี้นะ
กติกซอฟไปเลย
ทีเนี้ยหลังจากนั้นพอประเด็นนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ทันทีว่า เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมกติกถึงไม่โทรหาแม่
เออ
เพราะกติกพูดเลยว่าโทรหาแม่ก็ไม่มีประโยชน์
อืม
เออกติกเคยพูดอยู่จริงๆ